สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งน้องดำทำงานพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดก็อยากเฮ็ด คนขยันเนาะ <laughs> มาเบิ่งเพิ่นไถนาพี่น้อง โอ้นพอมอมๆบ่ โอ้ย เพิ่นไถนาหุดพี่น้อง พา เอฟ ซี ไปเบิ่งน้องดำไถนาพี่น้องเอ้ย กาเขียวงามยามแลงพี่น้อง พูดกองจ้องกองจ้องใช่แล้วพูดพูด <laughs> โอ้เลี้ยวเบิ่งเขารถท่วมหัวแหละอืมเขารถจะท่วมหัวพี่น้องเอ้ยนอกจากเฮ็ดไถกับน้องยอดพี่น้องโอ้ย แขนโดนตอนโดนตอนไปละ <laughs> เอาเบิ่งเอาเอาเอา <laughs> ปีนโอ้เอาเอา <laughs> ได้แต่มันอ่อนพี่น้องอืมโอ้อืม <laughs> เอาเอาเอาลมจะเร็วเดี๋ยวจะไถเจ้าของเก่า เขารถจะท่วมหัวแล้วยังอยากไถยังว่า แน่โอ้ เฮียนไว้เพิ่นว่า อืมเอา แขน เอา แขนขึ้น เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งแหน่เด้อ คนอยากเฮ็ดคือเว้าหั่นล่ะบอกบ่ฟัง เฮ็ด เฮียนไว้ว่าซะ โอ้ย อืม <laughs> ไถตั้งแต่คลองเก่า มันก็ล่มแล้ว จักสิแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาปีนี้ บางเทื่อน้องขอดก็สิลงกรุงเทพไปแล้วแล้ว สามคน เฮ็ดนา จักสิแล้วหรือบ่ น้องดำกับน้องยอดเท่านี้แหละ แม่น้องดำผัด เอาน้อง สิไปลงมาฮอดนาพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสามคนเท่านี้ล่ะ พ่อแล้วก็น้องดำน้องยอดเท่านี้ล่ะสามคน ฮอดไสละ ย้านแต่บ่แล้วนำหมู่ดอก อืม อืออือกังดงกังดงอยู่ แม่นหน้าลมแล้วโอ้ยเฮ็ดบ่ได้แล้ว น้ำมันก็แพงแพงลิตรหนึ่ง ห้า ห้าสิบเอ็ดบาทพี่น้อง คันบ่กลัว ลิตรหนึ่งห้าสิบเอ็ดบาท ปุ๋ยก็แพง ปุ๋ยสิบหกเก้าศูนย์เนี่ยก็ตกอยู่สอบละ พันสามร้อยเศร้าบาทพี่น้อง สิบหกแปดแปดกับพันพันสอง พันสองห้าสิบบาท แพงหลายปีนี้โอ้ยอันตราย ยังบ่ทันได้ปุ๋ยพอสอบว่าสิมาใส่กายังบ่ทันได้อยู่ อืม คือสิเป็นคักแล้วน้องดำบาดนี้ ไถนา เอาโอ้ เอา ไถ เอา ไถแต่หม้องเก่ามันก็สิล่มซะ อืม เพื่อสิแล้วให้ พูน มาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน เด้อให้ติดตามคลิปน้องดำเนี่ยเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง สบายดี